จับห้า ตอนชุดเบ็ดตกของหาย
ตกปลาในวันอากาศแจ่มใสนี่มันสุดยอดไปเลยนะแอน
อ๋อ
เชื่อ มันสุดยอดที่ตรงไหนกันน่ะ เฮ้ย ติดเบ็ดแล้ว
เอ๊ะ
เนี่ย
รอแป๊บนึงนะต้องได้ตัวใหญ่แน่ๆเลย
เยอะ
เป็นไง
กระป๋อง
ปลาป๋อง
อ้าว
ดีใจด้วยนะโนบิตะได้ปลากระป๋อง
ตัวใหญ่จริงไง
ไม่เห็นต้องหัวเราะกันเลยนี่นะ
เฮ้ยจะไม่ให้หัวเราะได้ยังไงกันเล่าฮะ
ใช่เพราะว่าที่โนบิตะตกได้ทั้งหมดน้ำมันขยะทั้งนั้นเลยนั่นไงเห็นไหม
กองเพียบ
กองมาเริ่ม
จะตกให้ได้ขยะมันไม่ใช่ง่ายๆนะจะบอกให้
เรื่องนั้นมันก็จริง เพราะว่าทางฉันน่ะมัน ตกได้แต่ปลาทุกทีเลยเห็นเปล่า
ฉันก็เหมือนกันนี่ไง <laughs> แหมต้องทำยังไงนะถึงจะตกได้แต่ขยะเหมือนโนบิตะนั่นเนี่ยอยากให้ช่วยสอน
เยอะเย้ย
นั่นดี
จังเลยเนอะ
ฉันไม่ตกแล้ว
ก็ตกไม่ได้เลยสักตัวหนึ่งต่างหากเนอะ
เออใช่ใช่
โถ่เอ้ยตกปลาไม่เห็นมันจะดีเลยแค่ขี้โกงชัดๆแค่ใช้เหยื่อมาหลอกให้ปลาไร้เดียงสาหุบเบ็ดเล่น กลับมาแล้วครับ
เอาไปไว้ที่ไหนนะ
ฮะ
ม่อนไม่รู้เรื่องนะครับเรื่องไหน
เอาเป็นว่าตอนนี้แม่ต้องการจะใช้นะรีบไปหาให้เจอล่ะ
เฮ้ยโธ่ไม่เกี่ยวข้องด้วยแต่หน่อยอ่ะ
มีอะไรเหรอโดราเอมอน
ก็แม่นะสิดันมาโทษว่าฉันน่ะเป็นคนทำถังน้ำหายอะสิ
ถังน้ำเหรอ ตายแล้ว
จะฮะเอาไปใช้ตกปลาเหรอ
ฉันลืมเอากลับมาด้วยอะสิ
เฮ้ยถ้างั้นไปเอากลับมาเดี๋ยวนี้เลย
มันทันที่ไหนกันเล่า
ยังไม่เจออีกเหรอโดราเอมอน
จะก็ผมไม่ได้ทำสักหน่อย
ขอร้องเลยโดราเอมอนช่วยหาทางหน่อยเถอะ
เฮ้ยช่วยไม่ได้นะใช้นี่ละกันเอ้า เบ็ดตกของหายพร้อมคันเบ็ด นายจะทิ้งถังน้ำเอาไว้ที่ไหนล่ะฮะ
ก็ลำธารเล็กๆหลังโรงเรียนน่ะ ว่าแต่นั่นมันอะไรเหรอจุ๊
คันเบ็ดนี่นะเอาไว้ตกของที่เราทำหายน่ะ ช่วยตกถังน้ำมาหน่อยจุ๋ม เบ็ดก็จะทำการค้นหาสถานที่แล้วคันเบ็ดก็จะค้นหาของที่เราทำหายนะ
ไอ้นี่คือน้ำเหรอ
อ๋อย นี่จอภาพสามมิติต่างหากเราเฮ้ย
อ๋อเอ้ยติดเบ็ดแล้ว
ดีละดีละจะ
เฮ้ย สุดยอดไปเลย
ฮ่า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 เจอ โนบิตะตกได้เยอะเกินคาดเลยนะเนี่ยนะ
ฮะ อ๋อ
ฮะ
เฮ้ย
นี่ไงนี่ไงเห็นไหม
เฮ้ยตายแล้วนี่มันถังน้ำของใจแอนเขานี่นะ
จาก
เฮ้ยแย่แย่แน่ๆเลยรีบส่งคืนไปเร็วๆเข้าเร็ว
โอ้ยแย่แล้วจ้าแล้วจ้า เอ้ยเอ้ย
โอ้ยอะไรที่หลัง เฮ้ยอะไรเข้ามาอะไรเข้ามา
ทำอะไรอะแอนฮะ
ว้ายทันน่ะ
ฮะ อ้าวตกน้ำใจแอน
โถ่เอ้ยตกใจหมดเลย
เฮ้ยไม่ต้องแล้วฉันทำเอง
บอกลักษณะของถังให้ละเอียดหน่อยนะ
ถังพลาสติกสีน้ำเงินเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ30 เซน
เฮ้ยเต็มหัวเลย ใครทำเฮ้ย แก
เออ
หน่อยนะแกทำแบบนี้หมายความว่าไงสินะอ๋อ
เปล่านะแอนนะฉันไม่ได้ทำนะจะแอนดูนั่นสิ
ฮะ
ถังน้ำมัน
ถังอะไรฮะ
อะเดะอ้าว
กล้าหลอกฉันเหรอหน่อยอ่ะไอ้แกโดน
อย่านะ
เฮ้ย
เย้
นี่แหละนี่แหละ
ขอโทษที่ให้รอนานนะครับ
โดราเอมอนเนี่ยเป็นคนหยิบมาจริงๆสินะ
ใจเอ้ย
คราวหลังต้องมาเก็บที่เดิมด้วยรู้ไหม
โอ้ยก็บอกแล้วไงว่าผมเปล่าอ่ะ
อืม
ดูสินะเป็นเพราะโนบิตะแท้ๆเลยที่ต้องโดนแม่ว่า
เดี๋ยวก่อนสิอย่าเพิ่งรีบเก็บ
ฮะ ปากกาเหรอ
ใช่ปากกาลายยีราฟสองสี ต้องส่วนปลอกนะมีรอยแตกนิดหน่อย
เฮ้ยฉันว่าของแบบนั้นนะคงตกไม่เจอง่ายๆหรอกนะ
รักจะตกต้องใจเย็นๆเด้
เหรอเย็นนะเย็นเย็นเยือก เย็นจนหลับคอย
โอ้ย
อ๋อ
ใช้เวลานานจังเลยฮะ
ก็นายน่ะบอกเองนี่นะว่ารักจะตกต้องใจเย็นๆ
ติดเบ็ดแล้ว
ฮะ
ทำไมแรงเยอะจังอะ
โนบิตะปากกาต่อต้านได้ยังไงเนี่ยฮะ นี่โนบิตะเดี๋ยวเราดึงพร้อมกันเลยนะเอานะหนึ่งสอง จะ
โอ้ย
โอ้ย
ฮะ กางเกง อ๋อปากกาของฉันอยู่ในกระเป๋ากางเกง
ใครคงเก็บได้แล้วก็พกติดตัวไว้นะทีที่ได้ดึงยากเย็นขนาดนี้อะปะโถ
แหมใครนะเก็บไปอยากเห็นหน้าจังเลย
ใครกัน เฮ้ย หรือว่าเป็นฝีมือของแก
เปล่านะฉันไม่รู้เรื่องนะ
นึกแล้วว่าฉันจะเชื่อแกนะฮะอ๋อ
แม่ครับ
หยุดนะ
ช่วยหนูด้ว
เสีย
ยหนูไม่รู้เรื่อง
อ่ะฮะ
คราวนี้เหรียญ10 เยน3 เหรียญที่ทำตกหายปีที่แล้ว
แบบนั้นน่ะไม่มีทางเจอหรอกนะ
ลองดูมันก็ไม่เสียหายอะไรนี่นะ
นี่
เฮ้ยรอด้วยรอด้วย
ไม่ได้คนเพียบเลยออกไปไม่ได้แบบนี้โป๊ะ
ได้แล้ว โอ้โห
อาฮะฮ่า โหยโหยนี่มาเล่นเอาเหรียญ10 เยนที่ตกอยู่ทั่วเมืองมาหมดเลยเนี่ย
แจ๋วไปเลยได้เพียบเลยฉันนี่อัจฉริยะจริงๆฮะ
ไม่ได้ ของนายนะแค่เหรียญเดียวนะที่เหลือจะเอาไปส่งป้อมตำรวจเขา
อ้าว เฮ้ย เชอะ เซ็งเลยฮะเจอแบบนี้
เกือบลืมกางเกงเลยอ่ะ
ฮะ เฮ้ยจริงสิเอาไปให้ชิซุกะดูบ้างดีกว่า ชิซุกะจ้า
เฮ้ยเหรอ แล้วมันตกอะไรได้บ้างน่ะ
เรื่องนั้นนะต้องรอลุ้นเอาเอง เอาซะเนโอ
โนบิตะ เอ๊ะจะตกอะไรอีกแล้วนั่นน่ะฝีมือก็ใช่จะได้เดินสักหน่อย <laughs>
พูดมากอยู่ได้นี่มันไม่เหมือนการตกปลาแล้วนะจะบอกให้
ชิซุกะจ๋า
ฮะ
ค่อยดูนะต้องตกได้รองเท้าเก่าๆหรือว่ากระป๋องเปล่าชัวร์
เอ๊ะ คงไม่มั้ง
ยังไม่ทันบอกเลยว่าจะตกอะไร แต่ก็ช่างเหอะฮึบ
รองเท้าสุดยอดเลยรองเท้าเก่าๆ
แล้วกัน อีกทีนึง
ปลาเก่าๆกระป๋องเก่าๆ
ทำไมตกได้แต่ขยะมันเกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย เอ้ยมันยังไงกัน
อ๋อ
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเป็นเพราะที่ทิ้งขยะนี่เองอะ
โนบิตะ ฉันขอยืมไอ้นี่สักพักหนึ่งนะ
เอ้ยเอ้ยนี่เดี๋ยวก่อนสิ อย่าทิ้งฉันไว้แบบนี้สิ
โนบิตะจะไม่เป็นไรแน่เหรอ
เขาบอกว่าจะอยู่หาขยะต่ออีกแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
หน่อยเดี๋ยวจะสนิออกของเอาไปเล่นที่ไหนแล้วล่ะสิ ตายตายตาย
นี่ไปดูเถอะนะฉันจะหาตัวคนที่ทำให้เจอและขยี้ให้แหลกคามือฉันเป็นไรนี่แขน
เอ้ย
นี่
เงินจ๋าเงินเงินจ๋าเงิน อยากได้เงิน <laughs> แม่ไอ้บอนี่ดีจังเลยแฮะตกอะไรก็ได้หมดเลย <laughs> อุ้ยกล้องก็ได้อุ้ยนี่ก็ได้ เอาหนังสือการ์ตูนกับของเล่นที่ใจแอนยืมไปกลับคืนมาให้หมดเลยดีกว่านี่นะอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยนี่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 
เฮ้ย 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 เอาละเจอตัวจนได้
ได้แล้วสินะกระดึบกระดึบแล้วอะไรอะไรอะไรโอ้ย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 ผมแหละเอาวิ่ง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 เงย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 ทำไมมันหนักอย่างนี้ล่ะเนี่ย แค่นี้ไม่เท่าไหร่หรอกนะเจอเทคนิคการตกปลากระโถนที่ฝึกมาจากฮาวายหน่อยอ้าวแล้วกันอะไรกันนะเนี่ยลูกเป็ดเหรอเราก็ให้มันนั่นยืมเป็ดได้ด้วยเหรอเนี่ยอ่ะ
เจอเนี่ย
มืออ่ะ ใจแอนนะ
ดึกแล้วมันต้องเป็นแก ผมจะเตรียมตัวเตรียมใจไว้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะ
เปล่านะฉันเปล่าไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่
อย่ามาทำไขสือไปใช่อะไรเนี่ย
แย่แล้วตายแน่ๆเลย
เฮ้ยต้องรีบไปบอกให้โนบิตะรู้ฮะ อ้าวโนบิตะนี่เอง
โดราเอมอน
เฮ้ยที่แท้กางเกงตัวนี้เป็นของใจแอนน่ะเองอะ
ที่แท้กางเกงตัวนั้นเป็นของใจแอนน่ะเอง ฮะ
เฮ้อ
นายรู้แล้วเหรอ
ที่กระเป๋าหลังกางเกงเนี่ยมีชื่อเขียนเอาไว้อะดิ
แล้วทำไงดีล่ะโดราเอมอน
ถ้าพูดไปตามความจริงนะพวกเราจะโดนอะไรบ้างก็ไม่รู้อะ
เฮ้ยสยอง
จื้อน่ากลัว จ้า
อ่าฮะ
ใจ เฮ้ออ๋อ
ฮะ
อ๋อ
เฮ้ย
เธอ
ค่อยอารมณ์ดีขึ้นมันหน่อย
เฮ้ออ้าว
อัดซะเละ
ฉันไม่ได้ทำซะหน่อย
เฮ้ยดูไปแล้วก็น่าสงสารเหมือนกันนะเนี่ยนะ
ช่วยไม่ได้นี่นะ <laughs>
จะคือ
เอาละสบายใจกลับบ้านได้แล้ว
<laughs>